สวัสดีค่ะ พบกับ Rainbow Channel กันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อไปให้กันด้วยนะคะ
วิธีตัดใจจากคนที่ชอบไม่ใช่เรื่องง่าย ยิ่งกับความรักที่เพิ่งเริ่มต้น แต่ดูมีแววนก จะทำยังไงดี วันนี้เรามีวิธีตัดใจจากคนที่แอบชอบ หรือรักที่เป็นไปไม่ได้มาฝาก แล้วการ มูฟออน ครั้งนี้จะง่ายขึ้นเยอะ 1. ยอมรับว่ารักครั้งนี้ต้องจบ รู้ทั้งรู้ว่ายิ่งเพ้อถึงเขา หรือเธอคนนั้นมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งตัดใจได้ยากขึ้นเท่านั้น บอกเลยว่าถ้าตั้งใจจะเลิกรักใครสักคนให้ได้ สเต็ปแรกต้องเริ่มจากการดึงสติให้กลับมาอยู่กับปัจจุบันมากที่สุด เลิกมโน แล้วยอมรับความจริงว่าเรากับเขาไม่ควรคู่กัน จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ เมื่อตั้งเข็มไว้แบบนี้แล้ว จะค่อยๆช่วยให้เราทำใจได้ และยังสามารถกลับมาทำสิ่งต่างๆได้เต็มที่มากขึ้นด้วยค่ะ ถ้าทำข้อนี้ได้ ข้อต่อไปก็ไม่ยาก 2. มองไปข้างหน้าเข้าไว้ วิธีตัดใจอันแสนจะเรียบง่ายข้อนี้ก็คือ การคิดบวกและมองตรงไปยังอนาคตเข้าไว้ค่ะ ถึงแม้ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาจะน่าจดจำ และทำให้รู้สึกเสียดาย แต่ในเมื่อมันเป็นไปไม่ได้ ก็ให้สูดลมหายใจเข้าลึกๆ คิดซะว่าสิ่งที่เราเจอ จะเป็นบทเรียนไม่ทำให้เราทำพลาดซ้ำสอง ถ้าใจเราพร้อมจะไปต่อ ก็ก้าวขาไปข้างหน้าได้เลย 3. ตัดขาดทุกอย่างอย่าให้เหลือใย หลายๆคนที่ยังตัดใจจากคนที่ชอบไม่ได้ เดินต่อไปแค่ไหนก็วนกลับมาจุดเดิม ส่วนหนึ่งก็เพราะยังคุยกันอยู่ หรือยังคงต้องเห็นหน้ากันทุกวัน ถ้าอย่างนั้นต้องตัดขาดการติดต่อแบบทุกทาง ไม่ว่าจะโซเชียลไหนๆ บล็อกได้ก็ยิ่งดี หรือถ้าทำไม่ได้ แนะนำให้หลีกเลี่ยงการสนทนาซะ ถ้าเขาทักมาก็ตัดบทบ้าง หรือบางครั้งอาจต้องหัดโกหกเพื่อรักษาหัวใจตัวเอง เช่นกำลังยุ่งอยู่ ไม่สะดวกคุย แต่ต้องทำจริงไม่มีหยอกนะคะ พอห่างๆกันมา เดี๋ยวเวลาก็เยียวยาความรู้สึกของเราเองแหละ เชื่อสิ 4. นึกถึงแต่ข้อเสียของเขา เวลาที่เราหลงรักใครมากๆ ก็มักจะมองเห็นแต่ด้านดีของเขา แต่ในทางกลับกันไม่มีใครที่เพอร์เฟกต์ไปซะทุกอย่างหรอก ดังนั้นลองหันมาโฟกัสข้อเสียของเขาบ้างสิ อาจทำให้ลดอาการคลั่งรักลงได้ อะไรที่แย่ๆของเขาน่ะ ขุดขึ้นมาให้หมด ทั้งนิสัยของเขาที่เราไม่ชอบ สิ่งที่เขาเคยใจร้ายกับเรา คำพูดที่ทำให้เราสะเทือนใจอะไรทำนองนี้ หากหาไม่ได้จริงๆ ก็เอาตรงที่เขาดีเกินไปนี่แหละ ข้อเสียสุดๆ จะได้เห็นว่าจริงๆ เขาก็ไม่ได้ชวนให้น่าหลงใหลสักเท่าไหร่ 5. ใช้เวลากับเพื่อนให้เต็มที่ เวลาแบบนี้เพื่อนนี่แหละคือตัวช่วยชั้นดี ถึงแม้เพื่อนกับแฟนจะแทนกันไม่ได้ แต่ถ้าคิดจะตัดใจจากคนที่ชาตินี้ก็คงรักกันไม่ได้ การใช้เวลาอยู่กับเพื่อนก็ถือเป็นวิธีอันดับต้นๆ ที่ต้องหาทำค่ะ ยิ่งหากเป็นเพื่อนสนิทที่รู้ใจอยู่แล้ว พวกเขาจะให้คำปรึกษาและกำลังใจดีๆกลับมาอีกด้วย คราวนี้จะชวนไปกิน ชวนไปเที่ยวก็จัดไปรัวๆเลย ดีจะตาย เพราะการได้รับพลังจากคนที่รักเรา ย่อมรักษาอาการอกหักได้มากทีเดียว แถมมิตรภาพของเพื่อนยังยั่งยืนกว่าความรักจากผู้ชายหรือผู้หญิงคนไหนๆแน่นอน 6. ปรับกิจวัตรใหม่ หางานอดิเรกทำ อีกวิธีตัดใจที่จะทำให้คุณไม่ฟุ้งซ่านอยู่กับลูปเดิมๆ ก็คือปรับเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันใหม่ค่ะ จากที่เคยตื่น 8 โมงแล้วทักหาเขา ก็เปลี่ยนเป็นตื่นให้เร็วขึ้นเพื่อมาออกกำลังกาย หรือเตรียมอาหารเช้าน่ากินน่ากินก่อนเริ่มงาน หาเทรนด์แต่งหน้าแต่งตัวเปลี่ยนลุคบ้าง จากนั้นลองใช้ชีวิตให้สนุกขึ้น ด้วยการทำกิจกรรมที่ชื่นชอบ ไม่ว่าจะทำอาหาร ศิลปะ เข้าคลาสเต้น เลี้ยงแมว หรือเล่นกีฬา คิดดูสิว่าถ้าได้ออกไปถ่ายเซิร์ฟสเก็ต อาจได้เจอสังคมใหม่ หรือมีหนุ่มๆมาสอนท่าให้ก็ได้นะ เท่านี้คุณก็อาจจะรู้สึกเพลินจนลืมเขาไปเลยก็ได้ 7. คิดเรื่องการพัฒนาตัวเอง เวลาที่โดนเท หลายคนอาจรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าพอ คิดแล้วท้อแท้ใจขึ้นมา เรียกว่าไปต่อไม่ถูกใช่ไหมล่ะ แต่รู้ไหมว่าความรักที่เจ๋งที่สุดก็คือการรักตัวเองค่ะ ดังนั้นใช้โอกาสนี้หันมาพัฒนาตัวเองดีกว่า วางแผนเรื่องเรียน เรื่องงาน สิ่งที่ต้องทำในอนาคต อย่างเช่นเตรียมการไปเรียนต่อ มองช่องทางหารายได้เสริม หรือลงคอร์สฝึกฝน skill ใหม่ๆ ยิ่งใช้เวลาไปกับการเรียนรู้มากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งเข้มแข็ง และแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น และนี่จะเป็นพลังให้ก้าวผ่านทุกอย่างไปได้ แถมยังทำให้เก่งขึ้นอีกด้วย ถือว่าได้ประโยชน์2ต่อเลยทีเดียว 8. หาคนใหม่มาดามใจ ถ้าชอบเขาแล้วไปไม่ถึงฝัน ทำไมไม่หาคนใหม่ซะเลยล่ะ ส่วนคนเก่าก็เทไปเลยค่ะ วิธีตัดใจนี้จะเป็นการรับมือกับความผิดหวัง แบบคน fierce คน cool ลุกขึ้นมาสะบัดบ๊อบ แล้วเดินหน้าสานสัมพันธ์ใหม่ไปเลย หลายคนอาจบอกว่าการจะรักใครใหม่ก็ไม่ได้หาง่ายๆนะ แต่ก็อยากจะบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องตั้งเป้าให้เป็นแฟนก็ได้ค่ะ อย่างที่เรียกว่าหาคนคั่นเวลาหรือคนมาดามใจ คุยกันไปชิลๆ หรือจะพุ่งเป้าไปกรี๊ดศิลปิน นักร้องเน็ตไอดอล คนไหนเข้าตาก็ตามไป follow ให้ไว อกหักแค่ไหนก็หายได้ด้วยคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ 8 วิธีตัดใจจากคนที่ชอบฉบับง่ายๆแต่ได้ผล ลองเอาไปใช้กันดูค่ะ แอบรักเขามานานแล้ว ถึงเวลาหันมารักตัวเองและคนรอบข้างแล้วล่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากเว็บไซต์กระปุก .com และขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ